สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะทุกคน วันนี้ ถักตัวนี้ถึงไหนกันแล้วคะ วันนี้ก้อยกำลังอยู่กับ แขนนะคะ ก็ถักลงไปได้ทั้งหมดก็ นับจากลายด้านบนนะลายเต็มเลยนะ ตัวนี้ค่ะ1 2 3 4แล้วก็5เนี่ยค่ะ ก็ น่าจะถักลงไป1 2 3 4 5 6ช่วงลายเพราะว่าเมื่อกี้ลองใส่แล้วมันอยู่ข้อแขนด้านบนนิดนึงก็เลยจะ ลงไปอีกหนึ่งช่วงลายแล้วก็ ค่อย ถักจ้ำนะคะ นี่ก็หมดได้พอดี100 กรัมนะเนี่ยค่ะแขนข้างนี้นะ เนี่ยก็เพิ่งต่อเข้าไป ก็มาต่อคลิปถักต่อแขนกับเพื่อนๆสักหน่อยนึงนะคะ ยังเช้าอยู่นะทุกคนวันนี้ก็ตื่นเช้านะก็ไม่ได้เช้าเท่าไหร่นะ 7:30อะขึ้นมาก็จะ 8 โมงละ วันอาทิตย์ เนี่ยค่ะ ใช้เข็ม 3.5 นะคะ ชอบความลายที่มันแบบลายมันเนี่ยเห็นชัดเจนดีนะทุกคน เนี่ยก็จะเกี่ยวได้ปมได้ที่เราต่อเข้าไปด้วยนู่นคือเกี่ยวแบบเก็บอะค่ะ2 3เมื่อวานทั้งวันก็ยังได้แขน ได้แขนข้างเดียวเนี่ยแหละทุกคน คือทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะสีฟ้าก็ยังไม่ได้ต่อเลยค่ะก็คือเอาสีม่วงมาต่อก่อนคือคิดว่า จะถักตัวไหนให้เสร็จก่อนก็ถักตัวนั้นก่อนก็เลยเอาสีม่วงมาต่อนะคะ <laughs> เพราะว่าสีม่วงนั้นขึ้นก่อนสีฟ้าอีกนะสีฟ้าคือก้อยก็ เอาไว้เริ่มทำคลิปต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็จะถัก2ตัวนั่นแหละแต่ว่าดีสีม่วงเขา มีความคืบหน้าไปเยอะกว่าสีฟ้าก็เลย มานั่งงมอยู่กับสีม่วงนะ <laughs> แต่ว่าก็ถักขึ้นลายเท่ากันทุกคน ใช้เข็มเบอร์เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันทุกขั้นตอนอะ <laughs> ไม่ได้แบบว่าดัดแปลงอะไรนะสีฟ้ากับสีม่วงนะ เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีสีม่วงก็อย่างที่ก้อยบอกว่า ก้อยลองขึ้นลายดูแหละ ว่า อยากจะรู้ว่าจะต้องขึ้นลายอะไรยังไงเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็ลองขึ้นนะ มันก็ไม่ถูกใจอยู่ 2-3 ครั้งที่ขึ้น ก็เลยได้รื้อมาขึ้นใหม่รื้อมาขึ้นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ จนมาลงตัวที่ครั้งที่4นะก็ได้รื้อเอาที่เราขึ้นไว้อะมาถักต่อ ให้มันต่อเนื่องกันกับครั้งที่4ที่เราขึ้นได้นะคะ จากนั้นก็ลองเชื่อมดูตัวสีม่วงนี่แหละ ลองเชื่อมรักแร้ดู ลองเชื่อมแบบว่า อะไรนะในต้นคลิปที่ก้อยบอกก้อยก็ลองเชื่อมแบบ ใช้โซ่เชื่อมข้ามไปด้วยค่ะก็คือเพิ่มลายนั่นแหละ ประมาณ20โซ่มั้งถ้าจำไม่ผิดตัวสีม่วงนี่แหละ ก็ปรากฏว่า ตัวเสื้อมัน oversize แบบเยอะมากอะ ด้วย ช่วงลายนะ ช่วงลายเนี่ย มันใหญ่อยู่แล้วนะ ก็เอ๊ยยังไง มัน oversize เลยนะแบบ over 2 over เลยนะคะก้อยก็เลยเอ๊ะ ไม่เอาละ ก็เลยได้อะไรอะ หรือตรงที่เราเชื่อมไปแล้วค่ะหรือตอนที่เชื่อมรักแร้ไปแล้วไม่ได้รื้อทั้งหมดนะ ก็คือรื้อออก แล้วก็ลอง ถักแบบเชื่อมรักแร้ค่ะแบบว่าไม่ต้องเพิ่มลายแต่ว่า เป็นการถักประกบ ชิ้นงานด้านหน้าด้านหลังเหมือนที่ทำในคลิปนะคะ ก็โอเคมันก็ถูกใจเราเหมือนกับตัวนี้นี่แหละตัวนี้แหละใช่สีม่วง เราก็คือโอเคถูกใจละอะไรเงี้ยค่ะ ก็นึกขึ้นได้มานั่งทำคลิปซะดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ อุตส่าห์เสียเวลา นั่งแงะแกะแพทคือแพทมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่า เราจะ ขึ้นยังไง ชิ้นงานอะ พอเชื่อมได้แล้วก็อ่ะพอดีมันมีด้าย ไหมพรมสีฟ้าอยู่นะทุกคน ซื้อมาเยอะสีฟ้านั่นนะก็ไม่ได้ลองถักสักทีก็เอาตัวนี้มาทำคลิปเลยก็แล้วกัน อันนี้ค่ะ ก็เลยได้มามีงานตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันจะ ลายประมาณนี้นะอะไรเงี้ยถักประมาณนี้อะไรเงี้ย สีฟ้านั่นก็ได้เริ่มต้นทำคลิปพาเพื่อนๆถักตามไป อะไรเงี้ยค่ะ ก็สีม่วงก็เลยได้ไปต่อนะ หลังจากที่เชื่อมได้แล้วหลังจากที่เราลอง เชื่อมแล้วมันไม่ถูกใจเราอะ แต่ว่าตอนที่ก้อยเชื่อมตอนนั้นอะใครที่ ใส่แบบ40อัพนะ40อัพนะคือมันไม่ได้แบบว่า38 40ไงแต่คือมัน40อัพไปเลยอะนั่นน่ะได้เลยนะ40อัพอะ แต่ก้อยคือมันไม่ได้แบบหลวมโคร่งขนาดนั้นไง <laughs> แต่ใส่ได้นะ40อัพมันก็เป็นแบบ oversize ไง มันก็จะเป็นแบบ oversize ไง แต่พอดีเรารื้อออกซะก่อนนะเราคิดถึง <laughs> ด้ายที่เราจะใช้มันจะพอไหม <laughs> มันจะพอไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้รื้อนะคะ แล้วก็นึกถึงตอนนี้มันได้ใส่ได้จริงๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบโอ้ยนานๆหยิบมาใส่ทีอย่างเงี้ยค่ะ เสียดายก็ เอาพอดีพอดีที่เราใส่ประจำก็แล้วกัน38 40เนี่ยกำลังดีค่ะมันก็เลยได้รื้อนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียของนะเพียงแต่ว่า เราก็แค่ถักเข้าไปใหม่เฉยๆเมื่อวานก็เลยได้อยู่แต่ อยู่กับสีม่วงนะคะทุกคนถักแขนนี่แหละถักแขนเนี่ยถักแขนเฉยๆนะ <laughs> ก็คือช่วงตัวก็ยังไม่ได้ถักลงไปก็คือถักแขนเพราะว่าก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวโอเคถักความยาวแขนให้ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็คือเช้านี้แหละเราจะได้มาต่อคลิป ตัว ถักจำแขนว่างั้น จะได้เรียบร้อยไปเพราะมันก็รอจังหวะช่วงเวลาบางทีเราเห็น เขาเรียกว่าอะไรเราเห็นแพทลายอื่นเราก็จะนอกใจไง เราก็จะนอกใจไปลายอื่นเรื่อยๆ แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะค้างคาอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่เสร็จสักทีไงค่ะ แล้วก็ตั้งกฎให้ตัวเองใหม่ว่าโอเคให้มันเสร็จเป็นลายๆไปก็แล้วกัน ลายใหม่อยากจะถักคันมือแค่ไหนก็รอก่อนอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> อันนี้ตั้งกฎเอาเองนะคะ ถ้าทำได้จะดีมาก ประเภทแบบชอบดองงานถักดองงานข้ามปีนี่ก็จะปีใหม่แล้วทุกคน งานดอง ปีนี้ก็มีน้อยค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีแต่ว่ามีน้อย มีแต่มีน้อยกว่าปกติ ที่ผ่านมานะคะผ่านมาก็คือขึ้นไว้ขึ้นไว้ค่ะ คิดเอาเองว่าโอเคเดี๋ยวขึ้นตัวใหม่ก่อนตัวเก่าเดี๋ยวเราค่อยมาตามถักทีหลังอะไรเงี้ย ก็คิดอย่างนี้ทุกรอบเวลาขึ้นตัวใหม่นะ นิสัยเสียนะ อันนี้แบบพอมันหมดไฟตัวเก่ามันก็เราก็จะไปตัวใหม่เรื่อยๆทีนี้นะความตื่นเต้นมันไม่มีแล้ว ตัวเก่าอ่ะนี่มันก็ ถักไม่ถักถักมั่งไม่ถักมั่งรื้อออกบ้างนะ ติดนิสัยนะอย่างที่บอกว่าความตื่นเต้นมันไม่มีแล้ว ไฟในการถักมันก็ไม่มีเหมือนกัน นั่นแหละมันก็เลยแบบ ถักได้ก็รื้อออกได้อะไรเงี้ย ติดนิสัยอีก <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะคะก็คือยังมีอยู่แหละแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ไปเริ่ม เอามาถักต่อสักทีเงี้ยเสียของอีก เนี่ยทุกคนในนี้ก็ คุยไปโม้ไปนะทุกคน ก็ยังมีกาแฟอยู่นะกาแฟดำเนี่ย <laughs> ตื่นเช้าก็มานั่งถักเนี่ยทุกคนคือ มันเป็นวันหยุดอะเนาะ ทุกคนในบ้านก็ยังนอนกันอยู่ค่ะ เราจะนั่งอยู่ข้างล่างทำครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำครัวทำนู่นนี่ก็ เสียงดังไปรบกวนเขาอีก ขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ ขึ้นมาข้างบนเลย ปิดห้องเลย ปิดห้องไปเลยค่ะ อยู่คนเดียวได้ดีค่ะ เป็นประเภทแบบ ชอบอยู่คนเดียวได้ดีค่ะ ก็คือ ไม่ได้อยู่คนเดียวซะทีเดียวนะ แต่คือเราได้อยู่กับสิ่งที่เรารักอะไม่มีปัญหานะคะ ก็คือถ้าให้เลือกแบบออกไปข้างนอก ไปอากาศหนาวๆอย่างเงี้ย นะ ไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยนะ ไปช้อปปิ้งไปเที่ยวไป ปาร์ตี้สังสรรค์อย่างงี้ก็ได้อะก็แล้วก็หรือว่าจะอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็ เราเลือกที่จะอยู่บ้านค่ะ คือ เป็นคนอย่างนั้นจริงๆค่ะ ชอบอยู่บ้านนะแต่ว่าไม่ได้ชอบแบบ แต่ว่าคือไม่ได้เป็นแม่บ้านจ๋าอะไรขนาดนั้นทุกคน feel แม่บ้านนี่คือแบบว่าต้องแบบว่า มันต้องแบบ feeling จริงๆอะ คือเราอยู่บ้านเราเองนะเราอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำเราก็ไม่ทำแต่ว่าไม่ใช่แบบว่า รกจนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่นะแต่คือแบบมันต้อง feeling แบบวันนี้ คือ feeling แบบเดี๋ยววันนี้จะเก็บกวาดบ้านคือต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นมาละ ว่าโอเควันนี้เราจะ เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเราไม่เก็บ เราก็อยู่ได้นะแต่คือบ้านเรามันไม่ได้รกขนาดนั้นไง มันก็มีบ้างแหละที่มันจะมีอะไรที่แบบว่ามันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยถ้าเก็บเข้าไปมันก็จะเรียบร้อยกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบว่า อยู่คนเดียวได้ดีก็คือ อยู่กับ งานถักที่เรารักนี่แหละ อยู่ได้ทั้งวันนะคะคือถ้าเป็นวันหยุดนะถ้ามีเวลานะ อยู่ได้ทั้งวันค่ะ นั่งถักอย่างเงี้ยทั้งวันใครจะไปไหนไม่สนใจอ่ะ สามีลูกสาวชวนไปข้างนอกนี่ ก็คือ ไปกันเอง เราอยู่บ้านได้ไม่มีปัญหา จะประมาณนั้นเลยนะอยู่บ้านแล้วก็นั่งถักเนี่ยค่ะคือเรามีห้องส่วนตัวห้องสำหรับงานถักห้องทำคลิปของเราเนี่ยคือมันแยกออกมาอยู่ด้านบนเลย มันไม่วุ่นวายกับใครแล้วไง คือถ้าได้อยู่ตรงนี้ก็คือโลกส่วนตัวเลยค่ะทุกคน เสียงนกเสียงไม้ อะไรอย่างเงี้ยคือ มันเพลินไปเลยอ่ะชิลไปเลยค่ะ ลืมเวลาไปเลยอ่ะ แต่ว่าเราก็จะลงไปดู ข้างล่างดูน้องแมวดูลูกดูสามีอย่างเงี้ยก็มีลงไปบ้างค่ะแต่ว่า ก็คือมันทำให้เราเพลิดเพลิน กับงานถักแหละคือเราก็เพลิดเพลินกับงานถักนี่แหละ มันทำให้เราลืมเวลาได้ แต่คือเราสามารถอยู่กับมันได้ทั้งวันนะ ไม่ทั้งคืนนะก็คือแค่ตอนกลางวันเนี่ยที่ว่ามันเป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนเนาะเราก็อยากจะแบบ อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีที่บ้านเข้าใจ พูดเหมือนเด็กมีปัญหาเลย <laughs> ที่บ้านเข้าใจก็สามีและลูกเข้าใจค่ะคือเขาจะไม่มาวุ่นวายอยู่แล้วค่ะ คือเขารู้แหละว่าเราทำอะไรอยู่ข้างบนน่ะคือมันไม่มีอะไรนอกลู่นอกทางแล้ว มีแต่ กองงานถัก เสื้อผ้างานถักอย่างเงี้ย คือที่ที่มันจะกองกองรวมกันอยู่ตรงนี้นะ ถุงด้ายถุงไหมอย่างเงี้ย คือที่ที่มันจะที่จะหาเราเจอก็คือเราก็จะงมอยู่อย่างเงี้ยนะ คือเขาก็จะมายุ่งกับเราละ คือเขาจะปล่อยเลยค่ะ ปล่อยเลย มันโดนตัดหางอะทุกคนตัดหางปล่อย <laughs> ประมาณว่า เธออยากทำอะไรก็ทำเถอะอะไรเงี้ยฉันรู้ว่าเธออยู่ข้างบนก็แล้วกันเงี้ย แต่คือถ้าเขามีธุระมีอะไรจะคุยด้วยเขาก็ขึ้นมาหาเราค่ะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย ไม่มีอะไร ก็อยู่เหมือนว่า คือเขาก็จะมาแบบว่า ถ้าเราอยู่ได้ทั้งวันก็อยู่ไปสิก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ถ้าเขาไม่มีธุระนะ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรอยากบอกไม่มีอะไรอยากคุยก็ประมาณว่า ก็ถ้าเธออยู่ได้ทั้งวันเธอก็อยู่ไปสิอะไรเงี้ย ไม่ว่าไม่ตามด้วยนะทุกคน คือเขารู้แหละว่า จะตามหา เราเจอได้ที่ไหนนะคะ ไม่อยู่ในครัวก็อยู่ข้างบน อยู่ในห้องงานถัก นั่นแหละ คือเขาจะรู้แหละเนาะ ครอบครัวแหมไม่รู้ว่ายังไงอยู่นะ <laughs> คือไม่มีอยู่แล้วว่าเออเราจะแต่งตัวไปข้างนอกเงี้ย ไปสังสรรค์ไปเจอเพื่อนไม่มีค่ะไม่มี แต่คือจะอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างของบ้านนั้นนะคือเขารู้อยู่แหละ เออ เขาก็เลยปล่อยเราไง เขาก็เลยไม่มาวุ่นวายกับเราไง เออ แต่เขารู้ว่าจะตามหาเราได้ที่ไหน <laughs> แต่ถ้าไม่มีอะไรเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายนะ เขาก็ปล่อยเราเต็มที่เหมือนกัน เพราะเขาถือว่านั่นนะคือความสุขของเราค่ะ คือวันปกติเราก็ทำงานอะไรอยู่แล้วทั้งอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ พอเป็นวันหยุดก็คือมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ เราจะ make happy ให้เราอะ make ความสุขให้กับตัวเราเงี้ย สามีก็จะปล่อยอะ ลูกก็โอเคตามใจมาม่าเนี่ย ลูกก็เหมือนกันนะวันหยุดโรงเรียนเขาก็เหนื่อยแล้วนะวันหยุดเขาก็ นอนดูหนังดูซีรีส์อะไรของเขาไปค่ะวัยรุ่นเขาก็ไม่มายุ่งวุ่นวายอะไรกับเราหรอก วัยรุ่นนะ อยู่กันแบบเข้าใจค่ะ วัยรุ่นด้วยนะแล้วชวนเขามาถักงานกับเราเขาไม่เอาเลยนะ <laughs> ลูกค่ะลูกสาวผู้หญิงนะ เขาบอกว่าอุ้ยมาม่ามันนิ่งมันนิ่งมันสงบเกินไปเงี้ย คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้แบบ อยู่นิ่งๆสงบอะไรได้ขนาดนั้นบางทีว่าเขาเคยลองทำแล้วนะแต่ว่า เคยลองทำแล้วนะแต่ว่า คือเขาไม่นิ่งเหมือนเราอะมือเขาไม่นิ่งเหมือนเราอะ เขาลองทำลองจับแล้วนะ ขึ้นงานขึ้น Crochet เนี่ยเขาทำได้นะขึ้นโซ่อะไรเงี้ยทำได้นะลูกสาว แต่ว่าคือไม่ได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันนะ คือเราให้เขาเคย ให้เขาลองทำแบบหลายๆครั้งแล้ว เขาบอกเขาไม่นิ่ง คืออยากคือในใจเขาอะมือในมือนะทำแต่ใจเขาอุ้ยอยากไปนอนดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย สมาธิตรงนั้นมากกว่าเขาก็เลย ไม่เอาเลย แต่ว่าไม่ใช่เขาไม่เคยลองนะเขาเคยลองแล้วแหละ แต่คือเขาไม่ชอบ แต่พอเขาเห็นมาม้าทำถักเสื้อถักกระโปรงได้สวยๆเขาชื่นชมเรานะ <laughs> เขาก็ให้กำลังใจเราโอ้ยสวยจังเลยมาม่าอย่างเงี้ย เขาก็จะว้าว wonderful ไปให้เราไปนะแต่ว่า เขาก็ไม่ได้มานั่งถักเราหรอกเป็นกองเชียร์เขาว่าเป็นกองเชียร์ดีกว่าค่ะ สามีก็เหมือนกันนะ สามีให้กำลังใจอย่างเดียวค่ะคือเขาจะไม่ยุ่งไม่แตะเลยเพราะเขารู้ว่ามันไม่ใช่สไตล์เขาเลยค่ะไม่ใช่สไตล์เขาเลย มานั่งจับเข็ม Crochet เหมือนเราทั้งวันเงี้ยเนาะ เราดิโหถ้ามีเวลานี้ทั้งวันเลย เขาบอกโอ้ยนั่งถักเสื้อเป็นตัวๆนั่งถักเดรสถักกระโปรงเงี้ย เขาบอกใจเขาไม่นิ่งขนาดเขาเป็นผู้ชายด้วย ไม่เหมือนเรานะเราเป็นผู้หญิงนะ ความละเอียด ความประณีต ความเย็นน่ะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะอาจจะมีกันเรื่องอื่นสามีแต่เขาอาจจะไม่นิ่งกับเรื่องพวกนี้ เราอาจจะร้อนกับเรื่องอื่นแต่ว่าเรานิ่งได้กับเรื่องพวกนี้ก็แล้วแต่ข้อดีข้อเสีย ชอบไปเหมือนกันมันแล้วแต่ว่าชอบอะไรสนใจอะไรอันนี้คือมันเป็นงานที่เรารักเราชอบเนาะ เราก็เลยตั้งใจ กับมันได้ดีนะคะ เลยไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็อยู่กับมันได้มาตลอด ถักเสื้อถักเดรสแต่เป็นกองกองเป็นตู้ๆทุกคนใส่ไม่ครบก็มี พอใส่ถักได้ใส่ใส่ใส่บ้างไม่ใส่บ้างแต่คือ มันก็หยุดไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ มันหยุดไม่ได้จริงๆนะ พอเราเห็นเพื่อนถักตัวใหม่เราเห็นแพทตัวนั้นตัวนี้ เราก็อยากได้มา เราก็ถักได้นะมันแบบความคันมือทุกคน มันก็จะเรื่อยๆทีนี้ หาทำหาถักเรื่อยๆเลยทีนี้นะ มันเพลินดีอะ แล้วคิดในใจวันหนึ่งเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว งานพวกนี้ <laughs> ลูกเราเขาจะเก็บไว้ให้เราหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะ เอาไปบริจาคว่าไม่รู้นะเพราะมันเยอะเกินทุกคน เราเป็นคนถักเอง เรารู้แหละใส่บ้างไม่ใส่บ้างมันเยอะนะ ใช่ไหม นั่นแหละ ลูกอาจจะเอาไปบริจาคเขาก็อาจจะเก็บไว้บางส่วนหรือเปล่า ไม่รู้นะแล้วแต่เขาเหอะตอนถึงตอนนั้นนะ <laughs> เพราะเราก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ตอนนี้เราก็แค่ ได้ทำในสิ่งที่เรารักมีความสุขกับมันก็พอละ เรื่องของอนาคตนั้นก็ แล้วแต่ คนที่เหลือคนข้างหลังจะจัดการกันแล้วกัน ไม่ห่วงเนาะไม่ห่วงแหละ ไม่ห่วงอะไรแล้วแหละเนาะถึงตอนนั้นอะ เราไม่อยู่แล้วอะ <laughs> เราไม่อยู่แล้วอะ คนที่อยู่ต่อก็คือ จัดการไปรับช่วงไปจะจัดการไงก็เรื่องของเขาค่ะ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มาอยู่รับรู้เราก็ไม่ได้มองเห็นไม่ได้ยินอะไรแล้ว มันดับไปแล้วอะ ฉะนั้นก็ แล้วแต่คนที่อยู่จะจัดการนะคะ แล้วแต่เลย นี่ คุยโม้ยาวนานเลยคน10 กว่านาทีคุยอยู่ได้สงสัยเก็บกดเนาะ <laughs> เนี่ยทุกคนนะ สวยเนาะสวยแหละ ไม่สวยก็จะรื้อออกแยะ ไม่รื้อหรอกก็ถักไปอย่างนี้แหละ สวยไม่สวยมันก็เป็นงานฝีมือของเราทุกคนขี้มือเราเองอะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกให้ใครทุกคนที่เห็นงานของเราแล้วบอกว่าสวยหรอกค่ะ ไม่จำเป็นนะ เราไม่จำเป็นต้องบั่นทอน ความรู้สึกของเรานะ ฝีมือเราเรารู้สิเราต้องภูมิใจกับมันนะคนที่เขามา บั่นทอนความรู้สึกเราจะเก็บมาให้มันให้เรารู้สึกช้ำใจทำไมใช่ไหม เราก็ต้องแบบ เข้าข้างตัวเองคิดบวกกับตัวเองว่ามันสวยอยู่แล้วสวยในแบบ ขี้มือเรานี่แหละ ใช่ไหม สวยอยู่แล้วนะงานฝีมือมันไม่ได้ว่าไปเดินตลาดนัดแล้วเจอขายโอ้โหเพียบเลยงานขี้มือตัวเองนี่ไม่มีอะไม่มี ถักตัวเดียวก็มีตัวเดียวถักสองตัวก็มีสองตัวแต่ว่ามันเป็นฝีมือเราไง ใช่ไหมมันเป็นฝีมือของเราเองไง ใครจะมาก๊อป ฝีมือเรามันก็ทำได้แหละแต่ทำไม่เหมือนมันไม่เหมือนอยู่แล้วค่ะ ทำได้แหละแต่ว่ามันไม่เหมือนยังฝีมือเรายังไงก็คือฝีมือเราค่ะ ราคามันไม่มีแล้วมันเป็นคุณค่าทางใจค่ะสวยมากสวยน้อยก็คือ มันแพงกับใจเราก็พอค่ะ มันแพงกับใจเราก็พอ เรารู้อยู่ว่า กว่าจะได้มันมา เรามีความมานะพยายามแค่ไหนค่ะ คนอื่นที่เขามาให้ค่าแบบติติง อะไรพวกนี้คือ เราไม่จำเป็นต้องเอารับฟังนะเพราะว่าเขาไม่ได้มาเริ่มต้น เขาไม่ได้มามุมานะกับเรานะเขาไม่ได้มาฝึกฝนเขาไม่ได้มาพยายาม ทำเหมือนเรานะ อันนี้ความรู้สึกในใจความรู้สึกที่เราเริ่มต้นทำ ตอนนั้นคือ เขาไม่มีวันเข้าใจหรอกมันมีแค่เรานั่นแหละ จะถูกจะแพงไงก็แล้วแต่แต่ว่ามันแพงที่ใจเราก็พอค่ะ ขายไม่ขายก็เรื่องของเราค่ะ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ถักขายอยู่แล้ว แล้วก็ถักใส่เองนี่แหละ ใส่ได้ได้อวด <laughs> ก็คิดดูสิทุกคนมันเป็นแค่เส้นด้ายเนี่ย มาถักต่อเป็นเส้นเส้นร้อยเรียง ถักออกมาเป็นเสื้อเป็นเดรสอะไรพวกเนี้ย มันต้องถักพันควัก ตั้งกี่รอบ คนที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรแบบ สายตาที่ประณีตวิจิตร เขาเรียกว่างานศิลป์ในสายตาศิลปะในสายตาเขาไม่มีวันเข้าใจหรอกว่า ไอ้ตัวเส้นเดียวด้ายม้วนเดียว เส้นเดียวเวลาดึงมาเวลาถักเนี่ย มันมีคุณค่าแค่ไหน เนี่ยอย่างนี้เราผักผักถักถักพันควักผักผักกันเฉย ถักถักพันควักกันอยู่เนี่ย เราต้องถัก ต้องพันต้องควักกี่ร้อยรอบพันรอบไม่รู้กว่าจะได้เป็นเสื้อเนาะ พูดบอก คนที่มาตำหนิเราเขาจะเข้าใจไหม ถ้าเขาเปิดใจก็โอเคไม่เหนื่อย แต่ถ้า อ๋อเหรอ อย่างนี้ก็ ไม่ต้องเหนื่อยค่ะ ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปชื่นชมในสิ่งที่สวยงามในสายตาเขา นะคะ เราก็แค่อยู่กับ <laughs> งานที่เรารัก ชื่นชมงานที่เรารักต่อเนื่องไป โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีใครมา หยิบยื่นคำชมอะไรให้เรามากนะ เราชื่นชม ผลงานฝีมือตัวเองได้ค่ะ เนาะ คุยไปคุยมาเดี๋ยวก็จะได้แขนนั้นทุกคนนะ น่าจะหนึ่งลายครึ่งนะทุกคนตัวนี้นะ หมายถึงว่าความยาวแขนตัวเนี้ย ก็จะถักให้มาได้สักลายครึ่ง อีกสักหนึ่งลายครึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยจำ เห็นไหม อยากเห็นความจำแขนแล้วค่ะว่า1 2 3 4 5เนี่ย ก็คือจะให้มันจบลายนี้ ก็เหมือนว่ากำลังขึ้นช่วงลายต่อไปอะ ก็ค่อยจำ อีกทีนึง ทีแรกว่าจะเอาด้าย สีชมพูอ่อนๆนะทุกคน มีชมพูอ่อนกับชมพูเข้ม คิดว่าจะเอามา ผสมกันกับสีม่วงที่คิดไว้นะ ให้เป็นแบบ หัวใจสามสีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูสีม่วง เอามันก็มีอยู่ประมาณนะ อีกประมาณ300กรัมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาถักเป็นเสื้อหมดไปซะ เดี๋ยวสีชมพูเราค่อยไปต่อกับตัวใหม่ก็แล้วกัน ไม่งั้นก็ค่อยซื้อมาใหม่ แล้วก็มาถักสีเดียวไป ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง พอเรามีร้านประจำอยู่แล้ว แต่ว่า เวลาเราไปบางทีมันก็มีสีนั้นสีนี้คละๆกันไปค่ะ บางทีสีชมพูหมดอะไรเงี้ย ก็ต้องรอเขามาลงรอบใหม่ อาจจะได้สีอื่นมาทดแทนก็ค่อยว่ากันอีกที ก็นี้ก็เก็บไว้ก่อน มันก็ไม่ได้เสียของนะ เนี่ย ก็เลยถักแต่สีม่วง ทั้งตัวเลยก็แล้วกัน สีฟ้าก็มีอยู่ก็ถักแต่สีฟ้าค่ะ ก็จะได้หัวใจสองสีนะ ก็จะได้จำปลายแขนแล้วก็ สวยๆไปนะคะ